ชอบกินมาม่า สามีบอกว่ามันไม่ดี เมนูใหม่ก็บังเกิดสิคะ นี่ไงคะ ไปเลยเส้นเพเน่ โกอิตาลีเลยจ้ะ รักเส้นก็ยังคงเส้น เว้ย จะบอกว่ามันอร่อยมาก และต้องตามด้วยกระเทียมเจียวนะคะ คุณขา ปาติโท มื้อกลางวันจะเหลือเหรอ หรือถ้าคุณชอบแซ่บๆ คุณก็เติมพริกน้ำปลาน้ำส้มนู่นนี่นั่น คุณ ลืมมาม่าแป๊บ โอเคนะ สามีลืมเมื่อไหร่ ค่อยกลับมาที่มาม่า โอเค